ได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
พี่เต่าถวายด้วยกันค่ะ
สาธุค่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยว
ขออนุญาตประกาศรายนามท่านเจ้าภาพมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา น้อมถวายภัตตาหารมาในวันที่ 12 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ณ อนุสรณ์สถาน พระมงคลเทพมุนีจังหวัดสุพรรณบุรี ในเมนูสาหร่ายกรอบดูดซับ เป็นสังฆทานแต่คณะพระธรรมยาตราโดยกลุ่มใจใสคูณ2 คุณพรเทพเกียรติก้องชัย คุณอรนุชแซ่เอี้ยว คุณการตาสิริแพทย์ คุณทิติยากำเนิดสิริ คุณวรานิช เลิศหิรันธราวุฒิ คุณพลนาถเศรษฐวงศ์ คุณกาญจนาทรัพย์อำไพกุล และคณะญาติมิตร ขอให้แข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนา เข้าถึงธรรมะภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
สาธุ น้ำมะพร้าว
นี่นะคะ ส่งเลขบัญชีให้แล้วนะคะ
นี่ สาธุค่ะ
เนี่ยอย่างเมื่อวานพี่เขาร่วมมานี่
คุณจงกลคุณรุ่งโรจน์ทิติรัชชัด
ทิติฉัตร
ทิติฉัตร
ค่ะ
ภัคธนิตศักดิ์
ธนิ
โอ้ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สุดยอดเลย น้องก็มาทุกวันเลย
รายนามท่านเจ้าภาพมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ลาบหมู
น้อมถวายภัตตาหารมาประจำวันที่ 12 มกราคมปีพุทธศักราช 2567 ถวายเมนูปลาสลิดน้ำพริกกุ้ง
วันที่ 10แล้วเดินทุดงธรรมชัยเดินธรรมยาตรามา 10วันแล้ว
เป็นสังฆทานแด่คณะพระธรรมยาตราโดยคุณประพีทองสว่าง
ใครยังไม่มามากันนะคะ ลาบหมูหอมมาก
ปลาสลิดน้ำพริกกุ้งโดยคุณรัตนา น้ำดื่ม SR และครอบครัว ขอให้แข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนา
จัดกันเต็มเต็มเต็มกะละมังเลย
เข้าถึงธรรมะภายใน
มีข้าวเหนียวด้วยไหมคะเนี่ย
ได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
โอ้สาธุหอมมากเลยค่ะ สาธุ ลาบหมูหอมหอมนี่ ทีมนี้เลย สาธุ กลุ่มบุญบันเทิง น้อง
ขออนุญาตประกาศรายนามท่านเจ้าภาพมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา
แม่มีทำไข่กระทะด้วยนะ ไปไหนไข่กระทะ
อ๋อเหรอ
น้อมถวายภัตตาหารมา
มีเป็น10 เตาเลย
อ๋อ
ในวันที่ 12 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ในเมนูไข่กระทะ
สา
ละนิวรณ์
ธ
ณอนุสรณ์สถานโลตัสแลนด์
ุ น้ำจิ้มแจ่ว
จังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าภาพถวายเป็นสังฆทานแด่คณะพระธรรมยาตราโดยพระครูประหลัดสุวิทย์
สาธุค่ะ
สุวิชชาโพ กลุ่มครูและศิษย์ห้องหลวงปู่ ขอให้แข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนาเข้าถึงธรรมะภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน
ใช่ กลิ่นฉุย
นู่นไข่
จงทุก
มากเลย
กระทะน่ารักมากเลย
ประการ
เหรอไปดูไข่กระทะกัน
นู่นนะมีอยู่10 กว่าเตาอ่ะ
ฮะ10 กว่าเตา นี่อันนี้ทานนี่ไหมลูก น้ำมะพร้าว
รถอยู่ตรงจอทางออกเลย
นี่หลวงพี่ยืนไป ของซ้ายของขวา ลาบหมูหอมหอม ไหนอะ
นู่น มีเป็น10เตาเลยเห็นไหม ต้องฝั่งกระทะเหรอ
อ๋ออันนี้ปลา
ตรงเข้าไปดิ
เดี๋ยวมันตันอะ
ประกาศแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เออ หลวงพี่บอกว่าน่าจะต้องรีวิวเหมือนกัน
อันนี้ปลา ช่อน
จัดไว้ให้หน่อยนะครับ <laughs> ประมาณ6:30นะครับ
แม่
นี่โอ้โหมีไฟเขายังชั่วหน่อย นี่ปลาช่อนน่าจะปลาช่อนทอด
ขออนุญาตประกาศรายนามท่านเจ้าภาพมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา
บรรยากาศวันนี้คึกคักมาก
ดูจำนวนเตา
ประจำวันที่
ไหนอะ
นู่นไง
12 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 น้อมถวายภัตตาหารในเมนู
โอ้ โห ไม่มาไม่ได้ไม่มาไม่ได้
สะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกย่าง
โหสุดยอดเลยอะ เป้าหมายคือ
โดย พระมหาตั้น
น่าจะ 500 ถ้วย
พระสมบัติ
สวัสดีค่ะพี่เจีย
เด็กชายหมูตู้ คุณประเสริฐแม่เทียนทิพย์
<laughs> โอ้โหประณีตมากประณีตมากมีซับด้วย
ธนวัฒน์ธนหัสรานนท์ คุณเจริญโอสายไทยและครอบครัว
มีซับน้ำมันให้ด้วย
คุณอริสลาแซ่เยี่ยวและครอบครัว คุณเพรียวคุณอาจิน
โอ้โหอร่อยนะคะ
คุณเดือนเพ็ญ
ใครมาแล้วไม่ได้ทาน
คุณฤทัยคุณวิรุธอภิวัฒนสอน
ปาท่องโก๋นี่ยังไม่ถึงนะ
แพทย์หญิงวริศลาอัครเรศ
<laughs>
คุณรัชนีรัชเรศ
ยังไม่ถึง
คุณเซนินเพชรวิภูสิทธิ์และทิศทั้งหกแพทย์หญิงณัฐยทิพย์กิติจำเริญแพทย์หญิงกีรติการลำดับ
ธุดงค์ธรรมชัย นะ เดี๋ยวไปดูไข่กระทะก่อนพี่ฮือฮามาก เอา ตัวเดียวอะ ตัวเดียว2
เอา
วง
ถุงก็ได้
ใส่ทิชชู่ก็ได้ค่ะ
ครอบครัวกิติจำเริญ
เฮ้ยไม่ได้หิ้วกลับบ้าน
ลำดับวง
เอา
มัน
บานยวัน
ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
พรหมอ่อน และทิศหก
ตัวเดียวแต่เขามีถุง
ดร. บัญชา รักทรัพย์สิน
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วขอบคุณค่ะ
ดร. ธัญรวี ธีระสุพนัทนากุลและครอบครัวกัลยาณมิตรพัชระ
นี่หน่อย
กัลยาณมิตรพั รี ทางชนะโยธิน
บูธนี้ดังมากเลยอะเขาบอกโอ้โฮไข่กระทะ
และคุณสุทธิพร ขอไปนะและคุณสิทธิพรสุขผล
ทีละ 10เตาเลย
ขอให้แข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนาเข้าถึงธรรมะภายในได้โดย
15เหรอคะโอ้ขอโทษนู่นๆด้านหลัง เริ่มแต่กี่โมงคะเนี่ย
ที่สาม
ง่ายโดยเร็วพลัน
ฮะ
ทุกประการ
จริงเตรียมเครื่องแต่เมื่อวานแล้ว
โอ๊ยสาธุ
ของมันมีต้องเยอะนอกไหน
ทำไมโปรมากเลยอะพี่
โปรมากนะว่าเอา
โปรมากนี่จัดประจำแน่เลยอะ
ใช่นี่
ใช่ไหมคะ โอ้โฮ
มือวางดับหนึ่ง
เก็บทุกบุญเลยอะ สาธุๆ
ทุกปี
ทุกปีเลยโอ้โฮใครยังไม่เคยเห็นต้องมานะคะเนี่ย
โอ้เป็นทีม
มาธรรมยาตราปีที่12
อืม
จัดมา12ครั้งเราก็มา 12
วันนี้ทาง
สนุกสนานบุญ
ครั้ง
เจ้าหน้าที่จะเปิดไลน์ในเวลา
บันเทิง
<laughs> บุญบันเทิงเลย
นี่ไปทางนู้น
6:40 น.นะครับ
อ
ตอนนี้
หัวหน้าทีมค่ะ
า
เวลา
หัวหน้าทีมใช่ไหม
สัมภาษณ์
6:25 น.
นี่ตัวเองต้องเก็บเป็นอุปกรณ์ประจำเลยสิเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
สำหรับพระธรรมยาตราวันนี้เข้าไลน์ในเวลา 7:45 น.
นี่ขายเราไม่ขายเราจะถวายอย่างเดียว
โดยมีพระอาจารย์ทองย้อยมาบอกแล้วว่า
สุดยอดเลย
7:45
สวยไหม
<laughs>
น.
คะสวยไหมสวยไหมสวยไหม
มาคล่องงานนี้แหละ นี
อาจารย์ทอง่ย้อยจะ
สวย
สวยไหม
มา
มาก
สวยไหมสวยไหม
โอวาทและเปิดไลน์ของพระธรรมยาตรานะครับ
เลย มีครบ ครบทุกถาดครบทุกจานนะคะ
ด้วยใจทำด้วยใจ
หอมๆฉุยๆอุ๊ยไม่ใช่แค่ทำกระทะนะคะ นี่จากกระทะแล้วมานี่โอ้โฮมีขั้นตอนด้วยมี
แผนก packing ค่ะ
packing ด้วยทีมใหญ่นะคะสร้างบารมีสนุกเลย แพ็ก มีแพ็กแล้วก็มีซีลโอ้โฮ ประณีตมากเลยกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุค่ะ
ฟอยล์เฟอยนี่ก็ต้องเตรียมไว้อีกถูกไหม
เรื่อง
อื้อฮือ process เหมือนกันนะเนี่ยขั้นตอนเยอะแต่ว่าของสด สุดยอด
ของสดอร่อยค่ะสะอาดปลอดภัย
สดอร่อยกราบอนุโมทนาบุญนะคะวิมานสว่างไสวสร้างบารมีสะดวกสบายค่ะสาธุ ค่ะ
ทีมงาน
กลับแล้ว
จะไปแล้วค่ะ
โมทนาบุญนะคะ
จะไปแล้วเหรอจะมาถ่ายรูปกับเจ้าอ้วนมันมีสองคน
แม่หุงข้าวมาใช่ไหมวันนี้
ใช่
โอ้โฮ
หุงมาทุกวัน
ขออนุญาตประกาศรายนามท่านเจ้าภาพมหาเศรษฐี
โอ้โฮ หิ้วมาทุกวันตักได้ตักบาตรทุกวัน
ใช
ใจบุญ่ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
สุดยอดนิยมแม่
น้อมถวายภัตตาหารมาประจำวันที่ 12 มกราคมปีพุทธศักราช 2567 น้อมถวายในเมนูกุ้งราดซอสมะขามตามตะวัน
ยมแม่หลวงพี่นพดล กราบอนุโมทนาบุญนะคะสาธุค่ะ ไปทำของอีก
อ๋อประตูสาม
เป็นสังฆทานแด่คณะพระธรรมยาตรา
อะ
หลวงพ่อธรรมชโยบูชาธรรมโดยพระสำริดจันทาโพ วัดธรรมชัยมงคลเยอรมนี ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมชัย สวิตเซอร์แลนด์ บริษัทครีเอทีฟกิกิพลัส คุณสมศรีภูวุฒิวัย ขอให้แข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนา
ไข่ข้าวเหนียว
เข้าถึงธรรมะภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
วันนี้เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะคะขอกราบอนุโมทนาบุญกันทุกคนทุกคนเลยค่ะมี นะคะ ให้ได้บุญเยอะๆนะคะ ไปอีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวดูลาย มีทั้งหมด 12 ลาย ใครยังไม่มาต้องมานะคะ โลตัสแลนด์เนี่ยเป็นดินแดนเก่าเลยอะเหมือนกับเป็นหมู่บ้านที่เป็นบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร คือตอนเด็กๆท่านเกิดที่นี่ ก็จะมีบ้าน เป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดเลยอ่ะ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาอยู่ด้วยกันหมด ที่ดินต่างๆเนี่ยก็โลตัสแลนด์เกิดขึ้นได้เพราะว่าญาติพี่น้อง หลายๆคนเลยทั้งหมดรวมใจกันถวายให้กับวัด จึงทำให้เกิดดินแดนโลตัสแลนด์แห่งนี้เกิดขึ้นมา ก็นับว่าพ่อแม่พี่น้องญาติเนี่ยเห็นคุณค่า ของวิชาธรรมกายเป็นอย่างมาก จึงได้ถวายที่ดินมาเพื่อสร้างเป็นอนุสรณ์สถาน วันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะกราบขอบพระคุณค่ะกราบอนุโมทนาบุญทุกบุญ เอาบุญมาฝากทุกๆบุญ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีธรรมะสว่างไสวจิตใจร่าเริง รักบุญรักการสร้างบารมีไปด้วยกัน ตามพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพทุกชาติอย่างมีความสุข ง่ายได้สะดวกสบาย สร้างบารมีอย่างมีความสุข จนถึงที่สุดแห่งธรรมไปด้วยกันนะคะกราบอนุโมทนาบุญเพื่อนๆทุกท่านค่ะ